สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงโควิด สิบเก้า ท่านผู้ชมก็คือเชื้อไวรัสโคโรนาประเทศไทยอยู่ในระดับที่สองจริงๆไม่ใช่ท่านผู้ชมสามเข้าไปแล้วนะครับ หลายๆคนนี่คงอาจจะนะครับเกาะติดสถานการณ์ กับการดูกีฬาต่างๆนะท่านผู้ชม ช่องมวยที่ผมจะพูดถึงก็คือกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับด้านการกีฬาวันนี้สำหรับโจนะครับก็จะมาพูดถึงกันก่อนนะครับ ช่องกีฬามวยไทยท่านผู้ชม นักจัดรายการคนหนึ่งก็ ติดโควิด สิบเก้า เข้าไปแล้วนะครับติดโควิด สิบเก้า โคโรนาเข้าไปแล้วนะครับเป็นการป่วย โดยสมบูรณ์ท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเวทีมวยต่างๆนะครับ เขาก็จะมีการชุมนุมคนเข้าไปเชียร์มวยมวยไทยเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างชาติไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะครับผู้จัดการรายการมวยนะครับพิธีกรต่างๆ ติดเชื้อไข้หวัดกันเลยท่านผู้ชม ต้องเก็บตัวอยู่สิบสี่วันอยู่แต่ในบ้านนะครับแต่ว่าทางที่ดีก็คือไปหาหมอก่อนนะครับสงสัยตนเอง นี่ท่านผู้ชมว่า ในการที่เราเข้าไปอยู่ในสถานที่ชุมชนคนเยอะๆนะครับ ประกอบการสถานที่ต่างๆด้านการกีฬาวันนี้อาเวทีมวยเห็นผลแล้วนะครับ ติดเชื้อไวรัสโคโรนาเข้าไปแล้วท่านผู้ชมโควิด สิบเก้า ไปแล้ว ทีนี้นะครับเราก็จะมาพูดการแข่งขันกีฬา ที่อยู่กลางแจ้งทั่วๆไป คือนะครับต้องหยุดท่านผู้ชมก็คือฟุตบอล ฟุตบอลนี้เป็นอะไรที่หลายๆคนต้องไปเชียร์ฟุตบอลเช่นกันก็เป็นหัวใจหลักของนักกีฬานะครับต้องเข้าไปเตะฟุตบอล แต่ท่านหาทราบหรือไม่ว่านะครับ สนามพื้นที่ฟุตบอลก็เป็นการกระจายเชื้อได้อย่างดีในการแตะในการสัมผัสมากมายท่านผู้ชมยิ่งอากาศตอนเย็นๆนี่โอ้ได้เรื่องเลยนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของอากาศเช่นกันนะครับ <coughs> การแข่งขันต่อไปท่านผู้ชม ที่โล่งแจ้งก็คือสนามเทนนิสนะครับสนามเทนนิสและสนาม ที่ออกกำลังกายต่างๆนะครับสาธารณะต่างๆ เพราะฉะนั้นนะครับ เราไม่ควรที่จะไปออกกำลังกาย และสถานที่ ประกอบออกกำลังกายต่างๆ ท่านผู้ชมในการแข่งขันกีฬาต่างๆนะครับ สนามเทนนิสเราไปแล้วฟุตบอลเราไปแล้วนะครับสนามมวยไปแล้วท่านผู้ชมสนามต่อไปก็คือนะครับ ผมยกประเด็นขึ้นมานะให้เก็บไปคิดนะครับว่าการแข่งขันเนี่ยถามว่าสำคัญไหมสำคัญ ทุกๆอย่างมันสำคัญหมดท่านผู้ชมแต่ชีวิตคนมันสำคัญกว่าการแข่งขันท่านผู้ชมเพราะว่าโควิด สิบเก้า อ่ะผมจะยกประเด็นการแข่งขันต่อไปนะครับที่จะมีการแข่งขันที่ไทยญี่ปุ่นท่านผู้ชมหรือในสถานที่แข่งขันต่างๆก็คือการแข่งขันเพาะกายท่านผู้ชม การแข่งขันเพาะกายเนี่ยเป็นอะไรที่นะครับหลายๆคนคิดว่า เป็นด้านงานทางสุขภาพ แต่นะครับหลายๆคน ต้องหยุดกิจกรรมนี้นะครับต้องหยุดกิจกรรมเลยถ้าไม่อยากตายนะครับหยุดเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงท่านผู้ชมใครอยากแข่งขันแข่งไปเลยนะครับอันนี้คือแข่งขันการเพาะกายเอาสถานที่ต่อไปก็คือ การไปออกกำลังกายนะครับตามสถานที่ฟิตเนสต่างๆท่านผู้ชมเข้าไปในห้องน้ำนะครับแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็ที่เบาะออกกำลังกายจับดัมบงดัมเบลนะครับบาร์เบลโออุปกรณ์ and machine ต่างๆนะครับนี่แหละท่านผู้ชม โควิด สิบเก้า ไม่ได้แยแสต่อคุณนะถ้าคุณติดแล้วนะครับมันไม่ใช่เรื่อง ที่นะครับ ที่เราจะมาพูดกันเล่นๆนะครับประเทศไทยไม่ได้ไม่ได้อยู่ในระดับที่สองนะท่านผู้ชมสามไปแล้วท่านผู้ชมยิ่งเดือน อ่ากลางเดือนมีนาไปแล้วเนี่ยนะ ถึงเมษาเนี่ยขึ้นไป คือระดับที่สามที่สี่เราไม่ต้องไปพูดถึงแล้วนะครับ กินเขากินอ่าทีนี้เรามาพูดกิน เรื่องการกินอาหารนะครับ กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือด้วยเจลบ่อยๆ ไม่ใช่แล้วท่านผู้ชมกินร้อนนี่แน่นอนนะครับกินร้อนยังไงเราก็กินไม่ได้เราก็ต้องกินผ่านความร้อนแล้วก็กินอุ่นๆเข้าไปนะครับ ถ้าถามว่าช้อนกลางถ้าเรากินอยู่ในวงเดียวกัน ไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าผมดูคลิปจากประเทศจีนนี่คือ ของใครของมันเลยถ้วยใครถ้วยมันช้อนใครช้อนมันจานใครจานมันเลยนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่ก็คือการกินอาหาร แล้วนะครับขอบอกว่าต่อไป ร้านประกอบการต่างๆก็คือ ร้านขายอาหารตามห้างร้านต่างๆทั่วไปท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นร้านโชห่วย ไม่ว่าจะเป็นร้านต่อไปก็ต้องนะครับต้องต้องมีการใช้รหัสเงินอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับท่านผู้ชม เอาละเราก็จะเสริมเสริมกันนิดหนึ่งนะครับว่าการกีฬาต่างๆ ที่ผมพูดไปสนามฟุตบอล สนามเทนนิส สนามมวยมวยไทยนี่แหละท่านผู้ชมสนามมวยสากลอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ที่ฝึกซ้อมต่างๆก็แล้วแต่นะครับในในรั้วมหาลัยในการ ซ้อมเวทีมวยนะครับอันนี้ก็มีผมมีเพื่อนอยู่นะครับ เป็นมวยโลก แต่ก็ต้อง ระมัดระวังไว้ท่านผู้ชม อันนี้เรื่องนี้เลยและที่จะแข่งขันต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะทัวร์นาเมนต์ต่างๆท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกีฬาทุกประเภทเลยกีฬาแข่งขันเพาะกายผมว่านะ ผมว่าหลายๆคนติดเชื้อ โควิดแน่นอนท่านผู้ชมเป็นกีฬาต้องใช้แบบประกอบการในต้องโพสท่าแบบโอ้โหเบ่งแล้วอากาศหายใจเข้าไปแล้วต้องจับต้องทาสีต้องโอ้โหแต่เนื้อต้องตัวกันท่านผู้ชม นี่แหละนะครับโควิดนะครับ เราก็จะมาพูดเสริมๆกันสักนิดหนึ่งท่านผู้ชม ถ้ามันติดเสื้อผ้าเนี่ยนะครับ มันจะอยู่กับเราได้เก้าชั่วโมงถ้าเราเอาเสื้อผ้าไปตากนะครับไปซักแล้วไปตากแดดนะครับโควิดจะอยู่กับเราแค่ติดเสื้อผ้าแค่สองชั่วโมงก็จะตายแดดแล้วอันนี้เรื่องหนึ่ง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องมือเรานะครับ ถ้าโควิดติดมือเรามันจะอยู่ได้แค่สิบนาที ก็ต้องใช้เจลล้างมือบ่อยๆท่านผู้ชม โควิด สิบเก้า นะครับ จะอยู่ในอากาศ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนี่ก็โดนความร้อนก็ตายแล้วแต่เราจะหลีกเลี่ยงการกินอาหารเย็นๆท่านผู้ชมอย่างเช่นไอศครีมนะครับโอ้ยนมเย็นท่านผู้ชมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ที่เราจะต้องมา ทำความเข้าใจกันนะครับอะไรที่เย็นๆเรายุติเลยกินน้ำแข็งเย็นๆนะครับกาแฟเย็นนะครับทุกอย่างเราต้องกินของที่ผ่านความร้อนแล้วทั้งนั้น ดีที่สุดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าการไปสถานที่ชุมชนต่างๆที่โจเล่ามาก็ขอให้หยุด stop หยุดโควิด สิบเก้า ชะงัดนักเลงเลยครับ